โอ้ นี่ครับ ดอกแรกครับพี่น้อง ดอกแรก ดอกแรก ได้จังซี่นี่แม่นี่ครับ ดอกแรกงามๆ เลย นี่ครับ ได้แบบนี้จัก 10 ดอกนี่โอเคเลยครับพี่น้องเลย ครับ ก็ย่างไปเรื่อยๆ ครับผม สวัสดีพี่ๆ น้องๆ ทุกคนครับ มื้อนี้ก็บ่าวโชคนะครับ จะพาพี่ๆ น้องๆ ท่านผู้ชมนะครับ มาเก็บเห็ดครับ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ ใกล้ๆ กัน โอ้ ได้จากแบบนี้จักได้หลายดอกนี่ก็ดีนะครับ แบบนี้นี่ถือว่าโอเคเลยครับ ครับ ก็มีหนามครับ หนามก็หลาย นี่ครับ โอ้ย ใจเย็นๆ ครับ เก็บไปเรื่อยๆ ครับผม เก็บไปเรื่อยๆ ต้องใช้ความอดทนครับในการหา ย่างหาไปเรื่อยๆ ครับ ก็กว่าจะพ้อจักดอกหนึ่ง เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มครับ บ่ทันได้หลาย ก็ดอกที่สามครับ ดอกที่สามงามๆ โอ้ นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ ดอกนี้มันบานแล้วครับ แต่บ่รู้เอาได้หรือเปล่า ครับ ถือว่าผมว่าเอาได้ครับ สี่ดอกครับ สี่ดอกแล้วนะครับ ไปเรื่อยๆ ครับผม ครับ ก็ย่างเบิ่งครับ เป็นช่วงเริ่มนะครับ เพื่อจะมีนะครับ อ้าว นี่ครับ สวยๆ ครับพี่น้อง สวยๆ ไปเรื่อยๆ ครับ สะสมไปเรื่อยๆ ให้แต่ว่ามีคุณภาพนะครับ แต่ละดอกงามๆ เนี่ยครับ ได้จัก 10 กว่าดอกนี่ครับ พอแกงแล้วครับ เดินไปเรื่อยๆ โอ้ นี่ครับพี่น้อง โอ้ ก้านใหญ่เลยครับนี่ ให้ได้แบบนี้ครับผม เห็ดมันก็จะขึ้นตามนี่แหละครับพี่น้อง เป็นฟางเนาะครับ เป็นเศษใบไม้ เศษต้นอินทผลัมนี่แหละครับ หม่องนี้ก็ย่างมาไกลเติบครับ โอ้โห ดอกนี้ใหญ่ครับ นี่ครับ ได้แบบนี้จัก 10 ดอกนี่คักเลยเนี่ย นี่ครับ ผมบอกแล้วครับ คือมันหาบ่ยากครับ นี่ครับ ถ้ามีก็คือมันเหลียวเห็นโลดนะครับ นี่ครับ ดอกบักใหญ่เลย นี่ครับ ดอกงามๆ ครับผม ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วล่ะครับ แต่ละดอกนี่คือแลกโดยการย่างหลายกิโล <laughs> ก็ต้องดีใจเป็นธรรมดาครับผม ป่าสะระแหน่นี่ครับ หรือว่าป่ามิ่นครับ มีหมู่เพิ่นย่างหาอยู่สองคนครับ เจ้าอ้วนน่าจะมานำครับ เจ้าอ้วนก็มานำคือกัน อ้วนตึ้ง โอ้ ลักมาตัวนี้ อ้วน อ้วน มานี่ก่อนนะ มานี่ก่อนเร็ว มานี่ มานี่ นี่ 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 เบิ่งดูนี่ ได้หลายแล้วเนี่ย ได้หลายแล้ว มา มา มาหานำกัน ก็เดี๋ยวย่างเข้าไปเลยครับ เป็นตามีบ่ <coughs> สะระแหน่ก็บ่สูงครับ ต้นบ่สูงปานใด นี่ก็หาง่ายอยู่ เป็นช่วงที่เริ่มใหม่ นี่ครับ โอ้ เป็นแบบนี้เห็นบ่
โอเคละ
เอาเลยครับ เอาอยู่บ่เนี่ย
เอาอยู่ครับ เอาอยู่
คือเก่า
เอาคือเก่า
ครับผม นี่ก็บ่าวลำปางครับ เป็นสองพี่น้องครับผม ลำปาง อ้วนก็บ่ซอยหาดอกครับ ซอยเนี้ยแล่นเล่นครับ แล่นเล่น ก็ย่างหาไปเรื่อยๆ ครับพี่น้องครับ ก็หาเห็ดนำกันครับ อยู่ป่าสะระแหน่เนี่ยก็จะเป็นแบบก้านยาวๆ จักหน่อยครับ ถ้าเป็นอยู่ที่สวนอินทผลัมเนี่ยจะงามกว่านะครับ ตอนนี้ก็ย้ายไปทางพุ่นแล้วครับ บ่าวลำปาง อ้วนเจอบ่อ้วน โอ้ย หาหยังน้อนี่น้อ หาหยัง หาหยัง เบิ่งอ้วนทำงานครับ ขุดหาหยังน้อนี่น้อ <laughs> ขุดหาตุ่นบ่ครับ ตุ่นแล่นเข้าฮู <laughs> โอ้ หาเห็ดก่อนครับ หาเห็ดย่างคนละร่อง จะโดนๆ จะเจอดอกหนึ่งครับ ก็เห็ดเบื่อครับ เห็ดบ่เบื่อเนี่ยก็ต้องเบิ่งดีๆ ครับ ใส่นานเห็ด โอ้ นี่ครับ เห็นบ่ครับเนี่ย
แก่แล้ว
ก็คือหลังมันจะเป็นเลื่อนๆ เงาๆ เหลื่อมๆ นะครับ ถ้าเห็ดฟางกินได้
โอ้ แก่แล้ว
แก่แล้วนะครับ โอ้ นานได้หลายแล้วตัวนี้ สี่ห้าดอกแล้ว
เห็ดเฒ่า
อ่ะ เฒ่าก็เอา
เฒ่าก็เอา
เฒ่าก็กินคือเก่าล่ะครับ กินได้คือเก่าเฒ่า เอาไปต้มยำก็แซ่บครับ เอาไปแกง แกงก็ได้ ต้มยำใส่ไก่ก็ได้ครับ เจออีกแล้วครับ ว่าเจอทีนึงอะว่าแต่ทองคำนะครับ โอ้ แบบนี้โอเคครับ จัดไป นี่ก็หนุ่มลำปาง
ยาวเลยว่ะ ก้านยาว
หนุ่มลำปาง แม่นบ่ หาเห็ดคือเจอไข่ครับ โอ้ แบบไข่ครับนี่ โอ้
ตุ่มมา
ป๊าด นี่ครับ พี่น้องอยากได้แบบนี้ครับเนี่ย แม่นครับ งามอีหลีครับเนี่ย ดอกนี่ เอา จัด
โอ้ คืออยู่เนาะ
นี่ครับ โอ้ โชว์ โชว์จังหน่อยเนี่ย นี่ครับ โอ้ย คักนี่ครับ ถ้าได้แบบนี้นี่โอเคเลยครับ โดนๆ สิได้เจอแบบนี้ครับ เห็ดอยู่ป่าสาระเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ถ้า
มันน่าจะมีหลายอยู่วันนี้
แม่น
มันมาเห็น
มีหลายอยู่ครับ แต่มันเหลียวบ่เห็นครับ มันอาจจะต้องใจเย็นๆ ครับ นี่ครับ แนวหา โอ้ นานคือหมานแท้ นี่ครับ
นึกว่าไข่นก
บ่าว <laughs> ลำปาง แม่น โอ้ย คักนั่นล่ะ
นึกว่าไข่นก
แบบนี้ละ อยากได้แบบนี้แล้วเนาะ หนาเนาะ หลายๆ ดอก ไป ย่างไปบัดนี้ ตามติดชีวิตหนานครับตัวนี้ หนานนี่แปลว่าหยัง ภาคเหนือ หนานแปลว่าทิดบ่
แม่น ทิด
อ๋อ หนานก็คือทิดครับ คนที่เขาบวชแล้วเขาจะเอิ้นหนานแม่นบ่ พี่หนาน พ่อใหญ่โชคว่าท่านได้เจอจักดอกอยู่ ย่างมาโดนแล้ว โอ้ นี่ครับ นี่ครับ เจอแล้วครับ ดอกแรก เอาหนานมาตัดเอานี่
เบื่อบ่
โอ้ย บ่เบื่อดอกครับนี่ ของแท้เลยล่ะนี่ เงาเงาๆ ลื่นๆ นะครับ
โอ้ย
หนานตัดเอาโลด โดนๆ จะได้ผลงานเทื่อนึงครับ โอ้โห โอเคเลยครับ ใส่ไป นั่นละ ได้จักแกงหนึ่งอยู่ดอก คิดว่า หาต่อครับ ไป ก็หากินตามฤดูกาลคือบ้านเฮานี่ละ บ้านเฮาหน้าเห็ดก็หาเห็ดครับ หน้าหาปลาก็หาปลา หน้าไต่กบก็ไต่นะครับ แต่ว่าอยู่นี่ไต่บ่ได้ นานนานนาน โอ้โห นี่นี่นี่ มาเอา โอ้ย คัก นี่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  มา มา เอาเลย ให้นานรถนะ
โอ้ย กระตาดีด้วย นี่อีกดอกนี่แม่นดิ
แม่น โอ้ บ่แม่น
โอ้ย นี่เห็ดเบื่อ
แม่นบ่ เอาให้พี่น้องเขาเบิ่งดู เห็ดเบื่อกับเห็ดบ่เบื่อ นี่ครับ ให้เห็นกันชัดๆ นะครับ นี่ก็คือเห็ดเบื่อครับ มันจะแห้งๆ ผิวขรุขระครับ
เห็ดเบื่อ
แม่นบ่ เห็ดเบื่อครับ
ตัด ตีน ครับ ตีนมันจะมีแบบนี้
เห็ดเบื่อครับ
คนยาง
แต่ว่าเห็ดกินได้ครับ ตัวพุ่น จับบ่เป็นหยังบ่ครับ ล้างต้มคือเก่าเนาะ นี่ครับ
คนยางกัน
ไปเทียบกัน กินได้ครับ กินบ่ได้ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ก็เทียบให้พี่น้องเขาเบิ่ง เอาใส่ของตัวรถ
ไม่ทันละ
เดี๋ยวค่อยร่วมกันคือเก่าล่ะ ก็มีท่านผู้ชมนะครับ พี่ๆ น้องๆ เฮาเพิ่นก็ถามมานะครับว่า สาระแหน่นี่เพิ่นบ่เอาแล้วบ่ คือพากันย่างลุยได้นะครับ ก็คือช่วงนี้เป็นช่วงที่สาระแหน่แก่แล้วนะครับ นี่ครับ ก็คือว่าเพิ่นจะตัดเทคนิคนะครับ ตอนนี้ก็คือว่าเพิ่นบ่ได้เอานะครับ เป็นสาระแหน่ที่บ่เอาแล้ว ถ้าเอาเพิ่นจะตัดเทคนิคใหม่ ตัดให้มันเสมอแล้วก็ให้น้ำใหม่ครับ ให้น้ำใหม่มันก็จะเกิดขึ้นมาอีกครับผม ครับ ก็เบิ่งผลงานครับผม ก็นี่ก็หามานี่ก็ได้ประมาณนี้ครับผม สำหรับของพ่อใหญ่โชคนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานของบ่าวลำปางนะครับ บ่าวยัน โอ้
สองดอกซ้อนครับ
สองดอกซ้อนเลยตัวเนี่ย อันนี้ครับพี่น้อง เอาเลยครับ นี่ครับ เป็นผลงานของบ่าวยันครับ บ่าวลำปาง พี่กับน้องครับ สองคนเป็นพี่น้องกัน หน้าตาคือผู้เดียวกัน คือเป๊ะๆ เลยนะครับ <laughs> หน้าคือกันเลย พี่น้องกันเนาะครับเนาะ นี่ก็หามาแล้วก็พอได้อยู่ครับ รวมๆ กันก็น่าจะพอแกงอยู่ดอก ไป ครับ ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานของบ่าวลำปางครับ บ่าวลำปาง ใส่นานมึงดู บ่าวลำปางก็ได้หลายแล้วครับ โอ้ มาตรฐานครับ มีแต่ดอกจังซี่แหละครับผม
ได้แกงนะมัน
มีแต่ดอกจังซี่ก็ใช้ได้ครับ ครับ พอได้กินครับผม พอได้อยากได้กินนี่ละ ครับ ก็มื้อนี้ก็ได้ประมาณนี้ครับ ก็มาอยู่เมืองนอกก็จังซี่แหละครับ พี่น้องก็หากินกันไปแล้วครับ ก็คือเฮาได้มาแล้ว เฮาได้มาอยู่ที่อิสราเอลแล้ว เฮาก็ต้องมีอันใดก็ต้องหากินกันไปตามฤดูกาล คือบ้านเฮานั่นแหละ ช่วงนี้ก็เห็ดบ่ทันออกหลายครับ ก็ต้องใช้ความพยายามในการหา อย่างของผมนี่ก็หากว่าจะได้นี่ก็ต้องไปอยู่ป่าอินทผลัมนะครับ ผมมาตั้งแต่ 7 โมงกว่านะครับ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก 8 โมงกว่า ก็เป็นชั่วโมงแล้วนะครับ อ้วน เจ้าอ้วนก็มานำนะครับ ก็จั่งใดก็พี่ๆน้องๆอยู่ที่ไทยนะครับ ตอนนี้ก็โรคระบาดก็ถือว่าอันตรายนะครับ จั่งใดก็ดูแลสุขภาพกันทุกคนครับ ก็เป็นห่วงทุกๆคนนะครับ อยู่บ่ว่าแต่อยู่ไทยหรือว่าอยู่ทางยุโรปหรือว่าต่างประเทศทั่วโลกนะครับ ที่เป็นทุกๆคนแหละครับ ให้มีแต่ความสุขความเจริญครับ ปลอดภัยจากโรคภัยครับผม ก็นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ที่อิสราเอลครับ ยามเช้าก็อยู่ประมาณนี้แหละ งานก็บ่ค่อยมีแหละครับพี่น้อง ช่วงนี้หน้าหนาว บางหม่องเพิ่นก็งานดีช่วงหน้าหนาว บางหม่องก็งานดีช่วงหน้าร้อนครับ ก็จะบ่ดีกัน จะบ่ดีตลอดปีครับผม อยู่ที่อิสราเอลส่วนมาก ก็โอเคครับผม คลิปนี้ก็โชคชัย อินไทยแลนด์ขอลาไปก่อนครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
พอแล้วครับ
พอแล้ว กลับเนาะบัดนี้เนาะ
กลับเนาะ
<laughs> นี่ก็จะเอาให้น้องเพิ่นนะครับ เพราะว่าของพ่อใหญ่โชคอะ กันจะได้จักแกงหนึ่งนี่แหละ
ถ้วยหนึ่งเนาะ
เอาให้น้องเพิ่นโลด เพราะว่าจะได้แกง พอแกงนะครับ จะได้หลายๆ เอาใส่คู่เลยก็ได้ครับ เอาใส่คู่โลด นั่นละ เดี๋ยวค่อยไปเอาคู่อยู่บ้านก็ได้ครับ ก็ดอกเป็นดอกแก่นะครับ แต่ว่าอันที่ผมหามาเนี่ยก็ช่วงอยู่ป่าอินทผลัมจะพอดีนะครับ ดอกตูม นี่ก็บ่าวยันนะครับ หากินกันไปครับพี่น้อง ก็มาหาประมาณชั่วโมงหนึ่งครับผม แต่ว่าผมนี่ประมาณชั่วโมงกว่า ทั้งบนกับหนุ่มอุบลลูกอีสานนะครับ มาที่หลังนะครับ <laughs> เอา ก๋วยตุน เอา จัดละครับบัดนี้ <laughs> ตามคำสั่งครับ หาแล้ว หาแล้ว ก๋วยตุนหลายครับพี่น้อง
จัดมาในวัน โอ้ย
เอาละ เอาละ ไป ไป
ผมมี ก้านขุดบ่
บ่มี เห็นว่าบ่มีดอก คร้านขุดแล้ว ครับ นี่ครับ ก็ขอลาไปก่อนครับผม ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ